สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูต้มยำปลาทูสดใส่เห็ดเฟียง ซดน้ำฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยแซ่บๆ เฮากะสิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี เห็ดเฟียง กระเทียม หอมแดง บักพริกสด ข่า ตะไคร้ บักเขือเทศ ต้นหอม ใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ ผักชี ปลาทูสด คนอร์หมู เกลือ ผงชูรส แล้วก็บักขามเปียกเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบ แล้วก็หั่นเตรียมไว้ สำหรับตะไคร้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดสองต้น หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้ สำหรับข่าที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดหัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศ สำหรับบักเขือเทศมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองหน่วย แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นหอมแดงเตรียมไว้ สำหรับหอมแดงที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณห้าหัว แม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ตามที่เฮาต้องการ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นผักชีเตรียมไว้ ในส่วนของผักชีนี่แม่อันดาก็สิหั่นส่วนรากแยกออกไว้ต่างหาก แล้วก็ตามด้วยต้นหอม สำหรับต้นหอมมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณกำหนึ่ง แม่อันดาก็ซื้อมาในราคา 5 บาทคือเก่า แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ สำหรับใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้น แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นเห็ดเฟียงเตรียมไว้ สำหรับเห็ดเฟียงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณ 8 ขีด แม่อันดาก็สิทำการผ่าครึ่ง บัดยามเฮาแกงไปมันก็จะได้เป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิตำพริกแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก แล้วก็ตามด้วยรากผักชี สำหรับรากผักชีอันนี้แม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะค่ะ มันจั่งค่อยตำง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก ตอนนี้เองวัตถุดิบของเฮาก็เตรียมพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปแกงกันเลยจ้า แม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นค้างไฟ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป สำหรับน้ำเปล่ามื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 2 ลิตร หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยบักขามเปียก สำหรับบักขามเปียกมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามหน่วย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด บักเขือเทศ แล้วก็หอมแดงที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิใส่พริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้น้ำแกงของเฮาเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ปลาทูสดที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปลาทูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหกโต แล้วก็ตามด้วยเห็ดเฟียงที่แม่อันดาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับเห็ดเฟียงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 8 ขีด หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไป 2 ช้อนชา หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ